สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงเห็ดขอน ใส่หยังแหน่ว่าติมาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง อื่นก็ตำข้าวเบียร์ค่ะ ตำพริก หัวหอม แล้วแต่ว่าไผมักเผ็ดบ่เผ็ดค่ะ accessory ก็จะมีจิโปมนะคะพี่น้อง เห็ดขอน ผักอีตู่ บักอึค่ะ อยู่หลังบ้านยังบ่หมดนะคะพี่น้อง น้ำยานางจ้า ตะไคร้ค่ะพี่น้อง แล้วแล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ เอาตะไคร้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริก หัวหอมที่เฮาโขลกแล้วค่ะ รอให้เดือดนะคะ ใส่บักอึลงไปเลยค่ะ เพราะว่าบักอึมันสุกช้ากว่าหมู่เนาะค่ะ รอให้เดือดก่อนนะคะ คนๆนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดขอนลงไปเลยค่ะพี่น้อง เห็ดขอนแล้วก็จิโปมนะคะ บ้านเฮาเอิ้นจิโปมเนาะ ภาคกลางก็จิโกรง จิ้งโกรง เสร็จแล้วก็ปรุงเลยค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้า แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสค่ะพี่น้อง คนๆให้เข้ากันนะคะ โคเลโคเลโคเลค่ะ ข้าวเบือใส่แต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ Siripassorn ลืม รอให้เดือดใส่ผักอีตู่เลยค่ะพี่น้อง สุกแล้วก็ปิดแก๊ส ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ล่ะค่ะหน้าตาก็สิประมาณนี้ค่ะ แต่ความอร่อยบ่ต้องพูดถึงค่ะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง มาจ้า